ก็เลี่ยงกับ เอ่อ การภาวะที่เขาจะต้องมารับผิดชอบนะคะ อาจจะทำให้เขาเนี่ยใช้จ่ายแล้วก็เหมือนกับว่าไม่พอกับการค่าใช้จ่ายของเขาก็ได้ เขาก็เลยจะมีความรับผิด เอ่อ มีความเครียดนะคะ เนื่องจากว่าเขาตัวเลขนี่เหมือนกับว่าเขาจะมีความที่รับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ผู้ใช้เลขนี้นะคะ ในเรื่องของความรักแล้ว ความรักก็มักจะไม่สมหวังด้วย เนื่องจาก และแต่ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างทุ่มเทกับความรักนะคะ เพื่อที่เขาอยากได้ความรักที่ค่อนข้างดูดี แต่ก็สุดท้ายแล้วก็ความรักก็ต้องทำให้เขาแบบเกิดการพลัดพรากจากกัน เนื่องจากด้วยอารมณ์ของเขาก็เหมือนกับว่า เอ่อ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะคะ อารมณ์ของเขาอย่างวันนี้อารมณ์ดี เดี๋ยวพอพรุ่งนี้ก็เกิดการทะเลาะวิวาทกันได้อะไรนะคะ เอ่อ ผู้ที่ใช้เลขนี้นะคะ หกเจ็ดเจ็ดหก ก็มีในเรื่องของสุขภาพอีกนะคะ สำหรับผู้หญิงแล้วที่ใช้เลขนี้นะคะ ก็จะมีสภาวะค่อนข้างเครียด เครียดในเรื่อง เอ่อ มันก็เลยทำแบบ ถ้าผู้หญิงนะคะ เขาก็จะมีภาวะเรื่องเครียด เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องสุขภาพที่เขาจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับ อ่า ช่องท้องหรือว่ามดลูกนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของมดลูกได้ ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะมีปัญหาเรื่องกับต่อมลูกหมากและช่องท้องได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้ชายใช้เลขหกเจ็ดหก เอ่อ หกเจ็ดเจ็ดหก เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ เอ่อ หมดสมรรถภาพทางเพศก็ได้นะคะ หรือว่าต่อมลูกหมากมี มีปัญหานะคะ อันนี้นะคะตามโหราศาสตร์แล้วเลข หกเจ็ดเจ็ดหก ก็ไม่นิยมเอามาร้อยเรียงในเบอร์โทรศัพท์นะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีเบอร์ หกเจ็ดเจ็ดหก ก็ ก็จ๊อบก็ไม่ ไม่ ไม่แนะนำให้ใช้อะค่ะ ถ้ามีโอกาสเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะคะ หรือผู้ที่ เอ่อ ใช้มานานแล้วก็ลองสังเกตดูนะคะว่าตัวเองอ่ะมีเคยเจอสภาวะแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าจ๊อบก็พูดตามเรื่องของเลขโหราศาสตร์ ตามของเลขศาสตร์ที่เขาร้อยเรียงแล้วก็มีมาในตำรานะคะ วันนี้ก็ คือพูดแบบเลขนี้ค่อนข้างเยอะมาก จะเป็นตัวเลขที่จะพูดเยอะกับตัวเลขอื่นมากๆ ก็เลยรู้สึกแบบว่า คือไม่อยากให้ให้ใช้เลขเลขนี้จากเท่าที่ตัวเองได้ได้เจอและสัมผัสมานะคะ จากผู้ที่ใช้เลขนี้แล้วเนี่ย ก็ไม่ไม่นิยมแล้วก็ไม่อยากให้ใช้ในกลุ่มเลขนี้เลยนะคะ ก็ยังไงจ๊อบก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ อี พี สุดท้ายแล้วสำหรับคู่เลขที่ไม่สมควรไว้ในเบอร์โทรศัพท์ ยังไงจ๊อบก็ฝากติดตามคุณนายจ๊อบด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะมีเพจแล้วจ๊อบก็จะมีคลิปดีๆนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ เอ่อติดตามกันยังไงกดไลค์ให้จ๊อบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ